หัวเกียร์ ธรรมดานะคะ โมโม่ ชุดนี้อยู่ที่ 450 ฟรีส่งนะคะ สีแดง คาดดำแบบนี้นะคะ 450 ฟรีส่งเอกชนไม่มีเก็บเงินปลายทาง เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ รูมันจะเล็กๆนะคะ รูเนี่ย ของใครรูเล็กก็เอาไปใส่ได้ สวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะวัดขนาดรูให้ดู นี่ รูก็กว้างประมาณนี้นะ ขอดูรูปเพิ่มเติม ได้นะคะ กด LINE แอดมาได้เลย